เบิ่งอีสานตอนนี้นำท่านผู้ชม เดินทางกลับมายังเขตพื้นที่ของจังหวัดชัยภูมิอีกรอบหนึ่งครับ มีอีกหลายท้องที่ในแถบถิ่นลูกหลานท่านพญาแล ที่ยังนำเสนอบ่ทันครบ พังพายพังพายออกจากบ้านตั้งแต่เช้าของวันหยุดรีบรุดเบนหัวรถขึ้นสู่ถนนหลวงเพื่อเก็บบรรยากาศสองฝั่งทางของบริบทเมืองพร้อมกับตำนานเรื่องเล่าความเก่าก่อนเป็นเมืองมา เสนอสู่ท่านผู้ชม อำเภอคอนสวรรค์นับว่าเป็นอำเภอที่มีประวัติศาสตร์อันยาวโดนครับ และก็มีอารยธรรมซ้อนทับกันหลายสมัย เริ่มตั้งแต่สมัยทวารวดี สมัยขอม สมัยลาวล้านช้าง สืบเนื่องมาจนถึงสมัยปัจจุบัน โดยสันนิษฐานว่าคอนสวรรค์นะครับถูกสร้างขึ้นมาก่อนปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเก้า เจ้าเมืองคอนสวรรค์คนแรก คือท่านพระยาขุนหาญ ซึ่งเป็นญาติกับเจ้าเมืองนครราชสีมาในสมัยนั้นยุคนั้นเพิ่นได้อพยพไพร่พลมาสร้างเมืองใหม่บริเวณราบลุ่มแม่น้ำชีตอนบนเมื่อสร้างบ้านแปลงเมืองแห่งใหม่ขึ้นได้สำเร็จแล้วปรากฏว่าชาวเมืองได้เข้ามาอยู่อาศัยอย่างร่มเย็นเป็นสุขข้าวปลาอาหารอุดมสมบูรณ์ แม้กระทั่งนกกาบินมาหากิน ก็ยังหลงไหลในความอุดมสมบูรณ์ด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารของเมืองเมืองนี้ดังนั้นนะครับ พญาขุนหาญ เพิ่นก็จังได้ให้นามเมืองแห่งนี้ว่า นครกาหลง ในสมัยต่อมาเกิดสงครามแย่งเมืองขึ้น ส่งผลให้ชาวเมืองนครกาหลงต้องแยกย้ายแตกออกเป็นกลุ่ม และก็อพยพไปตั้งถิ่นฐานอยู่หม่องอื่นบ่ว่าสิเป็นบ้านบัวผักเกียนบ้านเพชรใหญ่บ้านแท่นบ้านม่อนบ้านดอนไก่เทือน ภายหลังจากสงครามได้สงบลง ชาวเมืองที่เหลืออยู่ ก็จังได้ร่วมกัน สร้างและก็บูรณะเมืองขึ้นมาใหม่อีกเทื่อหนึ่ง พร้อมกับเปลี่ยนชื่อเมืองใหม่ว่า บ้านสวนม่อน หลายปีต่อมาเมืองก็ได้แตกออกอีกครั้งหนึ่ง จนกระทั่งในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น มี ชาวลาวจากเวียงจันทน์จำนวนมากอพยพข้ามฝั่งแม่น้ำโขงเข้ามาตั้งบ้านเรือนอยู่อาศัยอยู่เมืองนครกาหลงเดิมแล้วก็ได้ ตั้งชื่อใหม่ว่าบ้านคอนสวรรค์ ต่อมานะครับบ้านเมืองได้มีการเปลี่ยนแปลงระบบระเบียบ การปกครองรูปแบบใหม่ขึ้น ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งกำหนดให้เปลี่ยนการปกครองจากเมือง ให้เป็นจังหวัดและก็อำเภอตำบลหมู่บ้านเมืองชัยภูมิตอนนั้นก็ได้ถูกเปลี่ยนมาเป็นจังหวัดคอนสวรรค์เองซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่ของชัยภูมิก็จังได้มีฐานะเป็นตำบลหนึ่งในเขตการปกครอง ของชัยภูมิครับ ต่อมาเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ทางราชการได้แยกพื้นที่สองตำบลได้แก่ตำบลคอนสวรรค์และกะตำบลย่างหวายออกจากอำเภอเมืองชัยภูมิมาจัดตั้งเป็นกิ่งอำเภอคอนสวรรค์โดยมีที่ว่าการอำเภอและกะศูนย์ราชการตั้งอยู่ใกล้กับบึงหนองแวงในเขตตลาดบันจอก วันที่ สามสิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ได้มีพระราชกิจจานุเบกษาให้จัดตั้งตำบลช่องสามหมอ โดยแยกออกจากตำบลคอนสวรรค์ และกะพื้นที่บางส่วนของตำบลย่างหวายเพื่อจัดตั้งตำบลโนนสะอาดหลังจากนั้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ทางราชการมีประกาศราชกิจจานุเบกษา ให้ยกฐานะกิ่งอำเภอคอนสวรรค์ สังกัดอำเภอเมืองชัยภูมิ ขึ้นเป็นอำเภอคอนสวรรค์ภายหลังได้มีการขยายโตของหมู่บ้านและกะประชากร จำนวนที่ มากขึ้นเพิ่มขึ้น ทางราชการเพิ่นก็จังได้พิจารณาให้มีการจัดตำบลเพิ่มขึ้นอีกตามลำดับ คือ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสิบสี่ ได้จัดตั้งตำบลห้วยไร่ขึ้น โดยแบ่งพื้นที่จากตำบลยางหวาย ตำบลคอนสวรรค์ และกะตำบลช่องสามหมอ เมื่อวันที่สองตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ได้จัดตั้งตำบลบ้านโศกขึ้น โดยแยกมาจากตำบลยางหวาย วันที่สิบเอ็ดกันยายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ได้จัดตั้งตำบลโคกมังง่อย ซึ่งแยกออกมาจากตำบลคอนสวรรค์ วันที่สิบห้ากันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ได้จัดตั้งตำบลหนองขามขึ้น โดยแยกออกมาจากตำบลโนนสะอาด และจัดตั้งตำบลศรีสำราญ โดยแยกมาจากตำบลช่องสามหมอ อำเภอคอนสวรรค์ตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันออกสุดเขตของจังหวัดชัยภูมิ ระยะทางห่างจากตัวจังหวัด ประมาณ สามสิบแปด กิโลเมตร อยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นเมืองหลวงเฮานี่ สามร้อยแปดสิบ กิโล มีอาณาเขตติดต่อกับพื้นที่ใกล้เคียงก็คือฝั่งด้านทิศเหนือติดกับอำเภอแก่งคอแล้วก็อำเภอโคกโพชัยจังหวัดขอนแก่นครับ ฝั่งด้านตะวันออกติดกับอำเภอแว้งใหญ่และก็พื้นที่ของอำเภอแว้งน้อยซึ่งเป็นพื้นที่ของจังหวัดขอนแก่น ฝั่งด้านทิศใต้ติดกับอำเภอแก่งสนามนาง จังหวัดนครราชสีมา ฝั่งด้านทิศตะวันตกติดกับอำเภอเมืองชัยภูมิและกะพื้นที่ของอำเภอแก่งคอ อำเภอคอนสวรรค์แบ่งเขตการปกครองออกเป็นเก้าตำบลร้อยสามหมู่บ้านครับในปัจจุบัน ก็คือตำบลคอนสวรรค์ ตำบลยางหวาย ตำบลช่องสามหมอ ตำบลโนนสะอาด ตำบลห้วยไร่ ตำบลบ้านโศก ตำบลโคกมังง่อย ตำบลหนองขาม แล้วก็ตำบลศรีสำราญครับ อำเภอคอนสวรรค์นับว่าเป็นดินแดนที่มีความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติ ประกอบกับชาวบ้านเป็นผู้ที่มีความรู้มีภูมิปัญญาหลายอย่างครับ ดังนั้นจึงได้เกิดวิสาหกิจชุมชนนะครับหลายๆอย่างเกิดขึ้นในแถบถิ่นแถวนี้นะครับ ซึ่งที่เห็นอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็คือชาวบ้านนะครับเพิ่นได้นำเอาวัตถุดิบจากธรรมชาติ มารังสรรค์เป็นสินค้าพื้นเมืองบ่ว่าสิเป็นกระติบข้าวซึ่งเป็นงานหัตถกรรมที่ได้มาจากไม้ไผ่เป็นภาชนะสำคัญของพี่น้องชาวอีสานเฮาที่สิต้องมีทุกครัวเรือนล่ะครับ ซึ่งมีแหล่งผลิตนะครับอยู่ที่บ้านสำราญหรือว่าตำบลศรีสำราญครับ อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของผ้าไหมอำเภอคอนสวรรค์ครับ ที่มีชื่อเสียงนะครับในด้านการทอผ้าไหมมัดหมี่ และก็ผ้าโทเล่ลายต่างๆการทอผ้าในส่วนนี้ที่มีปรากฏอยู่ ปุ่นละครับทั้งบ้านโศกบ้านโนนแต่บ้านย่างหวายบ้านคอนสวรรค์บ้านน้ำมนหนองตะไก่หนองไห้หนองบัวเพวัง อีกอย่างหนึ่งที่ลืมบ่ได้นะครับสำหรับที่ได้เดินทางมายังเขตชัยภูมิก็สิได้เห็นอาหารรสเด็ดนะครับห้อยระยงระย่างนั่นก็คือหม่ำครับซึ่งเป็นอาหาร ขึ้นชื่อของ พี่น้องชาวชัยภูมิ โดยการนำเนื้อหมูหรือว่าเนื้องัวนี่ครับมาหมักใส่กับส่วนผสมต่างๆบ่ว่าสิเป็นตับกระเทียมบรรจุไว้ในไส้ของวัวของหมูครับถือเป็นภูมิปัญญาการถนอมอาหารชนิดหนึ่งของพี่น้องชาวอีสานเฮาครับแหล่งที่จำหน่ายที่ สำคัญนะครับของพี่น้องชาวอำเภอคอนสวรรค์นี่ก็อยู่ที่ตลาดช่องสามหมออำเภอคอนสวรรค์ทางออกไปจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้อง ส่วนหนึ่งก็สิมี จำพวกหมอนขิดครับ เป็นเครื่องใส่นุ่นนอนของชาวอีสานมีสีสันและกะลวดลายหลายหลากนะครับสวยสดงดงามเป็นของฝากของต้อน ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของตำบลหนองขามและกะ บ้านหนองบัวเพวังตำบลบ้านโศก กาหลงคอนสวรรค์สำคัญพระใหญ่ผ้าไหมมัดหมี่ หมากมีหมอนขิด วิจิตรกระจิบสาร ชาวบ้านสุขหลายมากไม้นกเป็ดน้ำงามล้ำวัฒนธรรม คำขวัญของพี่น้องชาวอำเภอคอนสวรรค์ครับ ได้นำท่านผู้ชมนะครับเข้ามาเลาะเบิ่งบริบทบ้านบริบทเมืองของคอนสวรรค์ ได้หูได้เห็นความเป็นไปเป็นมาของ บ้านของเมืองเป็นแล้วก็สิได้ อำลาพาจากครับ ไว้พ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ